สวัสดีค่ะวันนี้หนูมากิน
หมาล่า
ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่า ของหนูเป็นหมาของหนูเป็นน้ำหมาล่ะ
ของหนูเป็นหม่าล่า
ของหวานเป็นซุปกระดูก
ของหวานเป็นซุปกระดูกหมูนะคะ ไหนน้องหวาน
วัน
จะกินอะไรบ้างคะ
กินปลาหมึก
ปลาหมึกอันนี้ของแม่
สีน้ำเงิน
อันนี้ของแม่แม่จะกินเต้าหู้ เต้าหู้แม่เอาใส่กับพี่ม่อนนะ
แม่เอาอันนี้ดี
แล้วหนูเอาเส้นอะไรกันคะ
หนูเอาปลาหมึกค่ะปลาหมึก
ไม่แม่หมายถึงเส้นหนูจะเอาเส้นอะไร
หนูไม่เอาเส้นราเมง
เอาเส้นราเมงเดี๋ยวรอก่อน อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวให้ราเมงมันย้อนมาก่อนนะคะ
เส้นราเมงอยู่นั่นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันก็มาถึงลูก
อ๋ออันไม้สีน้ำเงินเหรอ
ใช่ ไม้สีเหลืองกี่บาท 10 บาท ไม้สีเขียว 15 บาท สีน้ำเงิน 20 บาท
โอเคเอาสีน้ำเงินปลาหมึกสีน้ำเงิน